มักซิโล ตรวจแล้วที่ต้มให้แมว ปรากฏว่า ไข่เต็มท้องด้วย มักซิโลเป็นตัวแม่ อันนี้ก็จะได้จัดการมื้อนี้แหละนี่ก็ได้ พอดี มีแนวล้างรถ สวยแล้วล่ะ เอาท่านปิดกล่อง อันนี้ก็ตักไว้แต่หมู่บ้านนี่แหละมันก็ได้เอาไปที่ อันไม่ก็บ่ได้ได้ตักขึ้น อันว่าท่านตักมันจะเป็นขุยๆอย่างนี้ล่ะ เนี่ยอันว่าท่านตักกับ น้ำก็บกลงไประดับหนึ่ง โม่นี่ก็อยู่ดีสำบายอยู่ดอก เอา บ่มีตัวโดดดอกมันสิเป็นล่าเมียที่ กิโล กิโลนึงมันไปแล้วเด้อ วิญญาณมันกลับดาวแล้วแต่ว่าโตมันกำลังต้มให้แมวอยู่
หรือว่าปลากับ
ฮะ
หรือว่าปลากับดาว
กับเว้าถึงบักกิโลคน
มันคือต้มนี่
เออ อ่าไปเบิ่งปลาน้อยแบบที่นี่ เดี๋ยวเห็นตัวมันบ่
ไม่ตัวเดียวอย่าง
นั่นดิ
โอ้ยหน่อยไปนั่นคุณแล้วไม่เห็นดอก
นั่นดินั่นดิอยู่
จักตัว
อยู่หมอง ถ่ายคุกเขียวนั่นนะ
โอ้ยน้อยคักแต่
เอากัน ก็ซ้ำนั่นเลยเนาะ
น้อยก็ลูกยุ่งอีก
ไม่เอา นั่นละ
มาตายมาแค่ตัวไง
เอาแต่ เขียนโตมันแลนผ่านหนาพอดีก็ดีดีซูมได้ยังไป
จักโตทั้งหมด
ไหวมันสินับได้
มันก็เห็นอยู่สองตัวมันดอก
หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก เจ็ด
โอ้หลายตัวเลยตัวน่ะ
แปด เออ
โอ้ยสำลูกยุ่งแล้วไม่เห็นดอก
เริ่มเห็นละ
น้อยคักน้อยแน่เลย
เท่าที่เท่าที่เห็นได้เจ็ดแปดตัวละ แหม จัดหลายก็เก่าอยู่แต่เก่าเนี่ยมันต้องได้หาพอยัง บาดนี้ก็เป็นหกเห็นไว้ขึ้น น้อยน้อยน้อย เริ่มเห็น หลายขึ้นมาแล้ว หนาหูหนาตาแล้ว เสียงต่ำๆเสียงตัวไหนดีเนี่ย เอ้ยฟังยังไงก็ได้ ลองก่อน โอเค ตัวเก่าเปลี่ยนออกแล้ว ตัวใหม่ใส่แล้ว เออ บัดมือตรวจมันบ่เห็น นี่ตัวนี้กระพริบ ตัวนั้นบ่กระพริบ ตัวนั้นกระพริบ ส่วนตัวนี้ขาดเปลี่ยนให้แล้ว เงี้ยว มันต้องได้สั่งเพิ่มอีกตัวนี้ อ้าวแล้วแล้ว เอาวางหันกระพริบบัดนี้ย่านเปลี่ยน เศร้ากระพริบวะ แต่ว่าสังเกตเบิ่งว่ามัน ขมุกขมัวว่ะหมายถึงว่าความความสว่าง ความสว่างหน่อยหน่อยครับ อันนี้เมื่อเทียบกับอันอันนี้ฟังทางหัวเตียงได้ไหนได้ เนี่ยฟังทางหัวเตียง วันนี้มาเบิ่งทางฟังทาง ห้องรับแขกนี่ นี่ มันจะสว่างเลือนกันหลายอยู่ เนี่ย อ่าคันได้เห็นเปรียบเทียบกันมันก็สิ ชัดเจนอยู่เอาเด้อซ้ำนี่เอาเด้อ แวบไป ซ้ำนั่น เป็นรู้สึกต่างกันแน่บ่ ในกล่องมันชัดบ่บู้นะแต่ว่า ตาเป้าเนี่ยชัดเจน อ่ะ แต่ว่าจังใดก็ควรจะเปลี่ยนให้มันเป็นคือจังรุ่นหมู่นี่ล่ะรุ่นใหม่หมู่นี่ล่ะมันจะ เอ่อความสว่างก็จะได้ลงลงเอยซ้ำๆกัน เอา ซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวเหลือลงรถ ไฟเล่นไฟแล้วมาเล่นน้ำ อ่อน เรียบร้อยแล้ว โอ้ ทางดากว่าท่านได้สีด เดี๋ยวทางดากทางท้ายนี่ละ แต่ว่า เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ยศว่ามัน คอยเด้อคอยๆเด้อ นี่ฉีดใส่พื้น ฉีดทีดออกเป็นตัวหนังสือได้เลย ว่านี่ ในขณะที่กำลังถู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  ถูไปอยู่ฉีดใส่หม่องถูปรากฏว่า เห็นนิ้วมือบ่บ่นี่ นี่นี่นี่ อืม นี่ไหน นิ้ว ฉีก แผลอัน ถลอกเลยวะนี่แม่ อาด คิดเบิ่งว่าอันพวกกัน เอารถน้ำแรงดันสูงไปฉีดม็อบไหม ถ้าพ่อว่าได้รับบาดเจ็บได้รับบาดเจ็บ น้ำฉีดจังใดมันสิบาดเจ็บบาดใดแท้ภาษาอันแนวล้างรถซื่อๆนี่ ได้ ได้แผลเลยแล้วเนี่ย เย้ เจ้าพ่อเจ้าเมียบ่แม่นแนวเด้อบาดใด ข้อควรระวัง น้ำก็สามารถเป็นอันตรายได้ เอาเดี๋ยวฉีดล้างหมูดากก่อนก็จะเก็บรถแล้วก็จะไปหาเก็บเครื่องมือซ่อมไฟบัดที่นี่ เฮ้ ประมาทไม่ได้เด็ดขาด